ค่ะ เป็นเกียรติมาก ก็ต้องขอบคุณทางรัชชาไลฟ์ด้วยที่ให้ฟ้าแล้วก็ควีนลาเชลอีกสักพักนึงจะลงมาละ ก็ได้มาร่วมงานค่ะ จริง ๆ คือเข้ามารู้สึกแบบอลังการมาก หนูแบบน้อยครั้งที่จะมีโอกาสที่จะได้มาร่วมงานพิธีอะไรแบบนี้ ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติค่ะ น่าจะเป็นฤกษ์มงคลสำหรับปีต่อๆไป
แล้วปกติได้สวมใส่เสื้อผ้าชุดสาลีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถ้าจัดเต็มขนาดนี้หนูว่าน่าจะครั้งแรกเลยมั้งคะที่เรารู้สึกว่าดูเป็นมหาราณีสุดๆอะไรเงี้ยปกติก็ใส่แต่ว่าใส่แค่แบบกระโปรงหรืออะไรในโชว์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจัดเต็มด้วยเครื่องประดับแบบนี้น่าจะครั้งแรกค่ะ
คิดว่าตรงไหนมันยากสุดในชุดนี้
ชุดนี้เหรอ หนูว่าน่าจะด้วยเครื่องประดับที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างอะไรเงี้ยก็จะมีแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆเมื่อกี้หนูรีบมากแต่ว่าได้ควีนลาเชลช่วยแบบว่า อันนี้ต้องติดตรงนี้นะตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อมีแนะนำ
แนะนำใช่ค่ะช่วยกันน่ารักมาก
แต่คนบอกพอใส่ปุ๊บก็เข้ากับหน้าเราเลย
หนูเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบศาสตร์นาฏศิลป์อยู่แล้วชอบมากเดี๋ยววันนี้ก็จะมีโชว์ด้วยสำหรับโชว์ รำถวายให้กับพิธีอะไรเงี้ยค่ะใช่
ถ้าพูดถึงว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อเราเป็นยังไงบ้าง
หนูจริงๆหนูก็นับถือในเรื่องขององค์พระพิฆเนศอยู่แล้วเรื่องของความสวยความงามองค์พระแม่ลักษมี อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆส่วนตัวมีพ่อแก่ด้วยที่เป็นองค์พระพิฆเนศที่เรานับถืออยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจว่าเก่งขยันแล้วในเรื่องของความเฮงความมูอะไรเงี้ยก็มีบ้างค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กนาฏศิลป์แล้วเรามีวิธีมูแบบไหนที่แบบว่าได้เห็นผล
หนูจริงๆหนูแค่ถ้าพูดสิ่งไหนก็ต้องทำสิ่งนั้นเวลาเรารับปากอะไรไว้อะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เวลาหนูมูหนูก็ จะขอให้ท่านช่วยเปิดทางในหลายๆอย่างให้เราทำแล้วไหลลื่นหรือว่าขอแบบบารมีให้เราเวลาออกงานให้เราดูแบบมีความออร่าสง่าราศีอะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปเลยค่ะ
อ๋อเสริมเสน่ห์
เสริมนิดนึงนิดนึง
เพราะส่วนมากบอกว่าถ้าขอพ่อคือให้ขอไม่ให้บน
ใช่ใช่แต่ก็มีบ้างถ้าสมมติว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าใหญ่มากๆก็อาจจะมีแบบถ้าผ่านสิ่งนี้ไปได้ลูกจะส่วนมากหนูก็จะเป็นการแบบร้องเพลง
ถวายสังฆนา
ให้ฟังนะถวายในเรื่องของความสามารถของเรามากกว่าค่ะ
อยากให้อวยพรกับ
ค่ะก็ขอให้รัชชาไลฟ์นะคะรวมถึงงานวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ให้เป็นแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สำเร็จยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจริงๆฟ้าเองอะรู้จักนานมากแล้วก่อนที่จะมาเป็นอิงฟ้ามิสแกรนด์อีกเคยได้ร่วมงานเคยได้จ้างรีวิวด้วยเลยด้วยอะไรเงี้ยก็พี่เขาน่ารักด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยก็ขอให้วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็เฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
แสดงว่าเคยใช้ แสดงว่าเขาจ้างรีวิวเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เราเคยได้ใช้บ้าง
มี
ถ้าปีหน้า
มีตั้งรีวิวตั้งแต่หนูแบบ rate ราคา 5,000 บาท
แล้วถ้าตอนนี้เขาจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะ
โอ้ยได้เลยเคยจ้างแล้วนะคะ
เอาเหรอ
เคยจ้างแล้วตัวเจลลี่ไฟเบอร์
เออถ้าจ้างอีกก็ได้
จ้างอีกก็ได้ค่ะเพราะว่าหมดสัญญาไป1 ปีก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีไฟเบอร์ตัวใหม่เข้ามา
อันนี้แปลว่าเราต้องมั่นใจในตัวบริษัทในผลิตภัณฑ์ถูกไหมคะในการรับงาน
มั่นใจ มั่นใจค่ะคือตัวเราก็อย่างที่บอกว่าหนูเคยได้ลองแบบลองทานเองแล้วก่อนที่จะมาอยู่จุดนี้อะไรเงี้ยก็ตอนที่รู้ว่าแบบติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็รับค่ะไม่คิดอะไรเยอะเลย
อืม
อิงฟ้านิดนึงค่ะปีนี้เห็นว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดีเนาะจะปลายปีแล้วปีหน้ามีแผนอะไรยังไงเป็นพิเศษกับตัวเองไหมคะ
ปีหน้าก็จริงๆปีนี้ปังมากๆแล้วค่ะทั้งละครทั้งภาพยนตร์ทั้งพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะช่วงปลายปีที่แบบว่ามีเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแต่ปีหน้าก็จะเป็นเรื่องของแนวละครซีรีส์ที่จะเข้ามาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเชิญขอเชิญคุณราเชลคู่กับคุณอิงฟ้าเลยค่ะ
เข้ามาเลย
ฮัลโหล
Hello.
Beautiful
<laughs>
อ่ะมีใครถามภาษาอังกฤษ
You look incredible. Maharani.
Yeah,
<laughs> Maharani Ingfa.
thank you for teach me about outfit India style.
<laughs> Oh, you look beautiful. Now you have to come to India. Next Bollywood star. Yes?
แล้วตอนแรกก็ถามเขาในห้องว่า
<laughs>
เอ๊ะเราแบบอยากให้เขาใส่ชุดอินเดียไหมแต่ว่าพอแบบมาดูแล้วอย่างเงี้ยคือเขาใส่อย่างเงี้ยดูเป็นมหาราณีมากบอกว่าให้เป็น queen เลยในค่ำคืนนี้ ให้เป็นราตรี queen เลยในค่ำคืนนี้
Rachel, how are you feeling this event?
I feel amazing because this is my culture, and to see the culture in Thailand,
งั้น เดี๋ยวก็อยู่ทีเดียวเลยแม่ขอตรงนี้จบเลย
it means that my goal is coming true. I wanted all of Thailand to see Indian culture and to appreciate Bollywood, you know?
ไม่เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยว
And now you can see Desi culture, Indian culture here in Thailand. So I feel like my life purpose is coming true. <laughs>
นี่เดี๋ยวจะเอาทีมผู้บริหารเข้ามาทีเดียวเลยเนาะจะได้ทำทีเดียวเลย ใช่เจ้างั้นเชิญเลยค่ะ
อาจจะเป็นทางอินเดียครับจะอยากคุยกับทางราเชล
อ๋อโอเคงั้นเชิญเข้ามาเลยไหมคะอาจารย์ประดิษฐ์
ทาง
By the way, you all look amazing
ย่า
in Indian clothes.
อาจารย์ประดิษฐ์เข้ามาอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ประดิษฐ์อ่ะ
नमस्ते जी।
Namaste, आप हिंदी बोलते हो?
जी हाँ, मैं भारत से ही।
Oh my God, amazing.
देख के बहुत अच्छा लगा कि आपको लोग यहाँ इतना प्यार कर रहे हैं, इतना सम्मान दे रहे हैं।
मुझे कमाल की बात ये लगी कि यहाँ थाईलैंड में इंडियन कल्चर को कैसे मना रहे हैं, और मेरा सच में शुरू से यही गोल था कि मैं पूरी दुनिया को इंडिया दिखाऊं, इंडिया के बारे में बताऊं, और ये देखकर मुझे सच में लग रहा है कि हम धीरे धीरे कर रहे हैं।
ให้เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม เขาปลื้มใจมากที่ว่าเขาเห็นว่าพี่หนุ่มคนไทยที่ว่าหลักวัฒนธรรมอินเดีย หลักวัฒนธรรมฮินดูไม่ว่าเป็นพิธีไม่ว่าเป็นประเพณีที่ว่าทุกคนชอบและก็ให้เกียรติและทำพิธีการเขาปลื้มใจมากๆและเขาพูดมาตั้งแต่เด็ก เป้าหมายของเขาอยากให้ทั่วโลกอ่ะ นับถือสนับสนุนวัฒนธรรมอินเดียและได้เห็นแล้วเขาปลื้มใจมีความสุขมากเลย
อ๋อ อ่ะให้เขาฝากเนาะฝาก The Finally you are in the fan
और कुछ आपके दिल के अंदर का जो बोलना चाहें हिंदी में तो मैं लोगों को थाई में समझा सकता हूँ।
बिल्कुल, मैं बोलना चाहती हूँ कि मेरे दिल से सबको बहुत सबसे बड़ा शुक्रिया कि मुझे इन्होंने इतना प्यार दिया है थाईलैंड में, और अब मैं 16 तारीख को वापस इंडिया जा रही हूँ होम कमिंग के लिए। बट जैसे मुझे थाईलैंड में इन्होंने प्यार दिया है, मैं कभी नहीं भूल सकती, और मेरे पास सिर्फ और सिर्फ इस देश के लिए प्यार है।
จากใจขอบคุณทุกคนขอบคุณมากๆตั้งแต่ผมมาประเทศไทยอ่ะที่ได้ต้อนรับได้ความรักได้ ให้เกียรติเขาอ่ะเขามีความสุขมากๆและจากใจแบบขอบคุณสุดๆเลยอ่ะ คนที่16เขาจะไปอินเดีย และตลอดเวลาเขาไม่ลืมประเทศไทย และรักมากๆตลอดเวลา
โอเค
मैंने कहा आप कभी नहीं थाईलैंड को भूलेंगे।
ขอบคุณค่ะ
ขอพี่ฟ้าเดียว
เดี๋ยวขอพี่ฟ้าคนเดียวหน่อยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะอาจารย์บัณฑิต แล้วก็
ค่ะ
พี่ทีมงานฝากคุณเรเชลหน่อย พี่ทีมงานฝากคุณเรเชลหรือว่ายืนพูดเลย
ไม่
เอายืนเดียวยืนเดียว โอเค คุณเรเชล
Thank you
thank you งั้นเข้าก็สิบอีฟ้ามาบอกไปเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะ พี่ฟ้าเริ่มเลยกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชาลอตเมื่อ
ค่ะ
เมื่อเช้า
เช้า มันเป็นเหตุการณ์ยังไงเราพอทราบเหตุอะไรยังไงบ้างครับผม
จริงๆเลยก็คือได้ทราบตั้งแต่เมื่อคืนแต่ว่ายังไม่ได้ทราบแบบแน่นอนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเหมือน ตอนที่จริงๆในตารางก็คือน้องมีไลฟ์กับ ทีมหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะแล้วก็มีการได้ทักไปถามไปว่าแบบว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะหรืออะไรเงี้ยซึ่งก็มี AR ที่ได้ทราบแล้วคือพี่เต๋ากับพี่แวนอะไรเงี้ยค่ะว่าตอนนี้น้องแบบว่าเหมือนติดภารกิจอยู่กับทาง สน.อะไรเงี้ยซึ่งเราก็อ้าวมีประเด็นเรื่องอะไรก็เลยได้มีการทักไปถามว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งน้องก็บอกว่ายังพูดอะไรไม่ได้เหมือนกับว่า จะต้องรอผู้การสรุปหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคงั้นก็รอให้น้องเป็นคนแบบว่า สรุปเรื่องที่เกิดขึ้น พอเราไลฟ์กันเสร็จแล้วเสร็จกันไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงแต่ก็ยังเอ๊ะ ก็ยัง เงียบไปก็ยังไม่มีใครติดต่อได้ใช่ก็มีพี่แวนกับพี่เต๋าที่จะพอติดต่อได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่สบายใจว่าแบบอยากด้วยความเป็นห่วงก็เลยอยากรู้ว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
มีความคืบหน้า
ก็รอกันไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยก็มีได้ถามกับน้องนวยที่เป็นเลขาของเขาว่าแบบมีเรื่องอะไรให้เราช่วยไหมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงลองบอกได้นะเพราะว่ากลัวว่าแบบ ไม่มีตรงที่น้องอยู่กลัวว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวน้องเขาเองเขาก็น่าจะตื่นเต้นอยู่ด้วยนะเหตุการณ์ตรงนั้นอาจจะตกใจอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่
อ่ะ อาจจะตกใจ
อะไรอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะ จนใกล้ๆจะเช้าก็รู้สึกว่าเหมือนช่วงเวลา เท่าที่ทราบคือที่พี่แวนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะก็ช่วงเวลาตี 4น้องก็ไปทาง สน.แล้วก็ได้ลงบันทึกประจำวันเรื่องเรียบร้อยแล้วว่าสรุปก็คือเหมือนน้องเองก็ไม่ได้แจ้งกับเราแบบโดยตรงตั้งแต่แรกด้วยความที่กลัวด้วยแล้วก็ตอนนั้นก็คือเหมือนกับมิจฉาชีพ ในสายเนี่ยน่าจะ มีการพูดกันข่มขู่กันเกิดขึ้นว่าไม่ให้พูดเรื่องจริงว่าอยู่ที่ไหนหรือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นก็คือน้องปลอดภัยดีตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่ได้มีการ ปะทะกับอะไรเพียงแต่ว่ามิจฉาชีพให้วิดีโอคอลเพื่อที่จะไม่ให้ติดต่อกับผู้อื่นหรือว่าไม่ให้พูดคุยกับใครอะไรเงี้ยเหมือนมีการคุยกับน้องน้องก็จะ บอกว่าเป็นตำรวจ ไซเบอร์
ไซเบอร์
ก็กลัวเขาเจาะข้อมูลว่า คุยกับใครอะไรอยู่ตรงไหนน้องก็ส่งมาแล้วก็ลบหรือว่าอะไรเงี้ยคือตัวน้องเองน้องก็กลัวด้วยอะไรเงี้ยค่ะน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยทางเราก็เลยรู้สึกยิ่งตอนนั้นก็ยิ่งเป็นห่วงขึ้นไปใหญ่ด้วยความที่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะภาพโดยรวมก็น่าจะออกมาเป็นตามที่ทุกคนได้เห็นก็คือเป็นมิจฉาชีพที่ มีการหลอกให้โอนเงินไปทั้งหมด3ครั้งด้วยกันเป็นจำนวนเงิน4
อืม
ล้านบาท
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแล้วตอนนี้เราได้คุยกับ AR กับหรือเลขาเขายังว่าอัปเดตว่าเขาล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ก็มีได้โทรไปตอนเช้าที่ได้ทราบเหมือนข้อสรุปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะตัวหนูเองหนูก็แบบไม่กล้าไปเร่งเพราะคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ทราบเกือบๆเท่าๆกันก็ยังไม่ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยเหมือนกันเลยค่ะเพราะว่า เหมือนน้องนุ่นจะได้กลับ <coughs> โทษค่ะเพิ่งจะได้กลับไปพักตอนช่วงเวลาเกือบๆตี 5
เพราะแสดงว่าระหว่างตอนหลังเที่ยงคืนไปเราก็รอว่า น้องเขาจะยังไงหรือว่าเป็นห่วงเขาว่าเขาจะยังไง
ใช่คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากรอเขาติดต่อกลับมาว่าอยู่ตรงไหนส่วนตัวเหมือนน้องอาจจะตอบฟ้าสิ้นสุดแค่ช่วงเวลาที่เราเสร็จสิ้นภารกิจตอนไลฟ์เราก็เลยแต่ว่า
อืมอืม
จะได้มีการคุยกับทางเลขาเขากับทางพี่แวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะว่า
อืม อืม
น้อง อยู่ตรงทำอะไรอยู่ในกระบวนการไหนเขามีการให้หนูแบบว่าใส่บอกนามสกุลเลขบัญชีรหัสอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้พี่แวนบอกไหมครับว่าเขาเริ่มใหม่ถึงว่ามิจฉาชีพเขาเริ่มมาจากยังไงอะครับ
ก็เหมือน
เพราะหลายคนงงว่าตั้ง4 ล้านบาทคือเริ่มมาจากวิธีไหน
เหมือนน่าจะเป็นการหลอกล่อว่าเป็นการ ฟอกเงิน
อ๋อ
ใดๆประมาณนั้น เหมือนว่ามีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีการฟอกเงินเกิดขึ้นในการคล้ายๆกับว่าเปิดบัญชีม้าอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม อืม
ใช่ส่วนตัวน้องหนูก็ อาจจะต้องรอให้น้องมาอธิบายส่วนลึกจริงๆว่าในการพูดคุยหรือว่าในการเจรจาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เท่าที่ทราบตอนนี้ก็เหมือนได้พักผ่อนอยู่แล้วก็มี
อืมอืม
AR ของทางองค์กรดูแลน้องอยู่
อืม แสดงว่าพี่ฟ้าก็ไม่ได้หลับได้นอนเลยตั้งแต่คุยกับน้องแล้วเที่ยงคืนได้ข่าวแล้วก็มาอีกทีตอนตี 5
ใช่ใช่ก็พยายามติดต่อคุยกับพี่แวนก็คือเดากันไปต่างๆนานาว่าเรื่องนี้หรือเปล่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไง
เรื่องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครรู้ชัดเลยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันตลอดทั้งคืนกับทางพี่แวนกับทาง
อืม
ER อะไรเงี้ยว่า
อืม
หนูก็เดาไปนู่นเดาไปนี่ <laughs> เดาไปนั่นเอ้ยมันจะใช่นี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือน้องปลอดภัยดี
อืม
ใช่ค่ะปลอดภัยดีไม่มีอะไร
อืม บอสว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
เท่าที่ทราบเหมือนเขาก็อยู่ฟิลิปปินส์เนอะน่าจะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องให้เครียดเยอะหลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะเสร็จสรรพภารกิจของเขาเสร็จแล้วก็น่าจะรีบกลับมาก็ดูก็เป็นห่วงแหละคิดว่าแกเป็นห่วงทุกคนในองค์กรอยู่แล้วถ้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ทางบอสเองหรือว่าตัวชาล็อตเองอาจจะมา
อืม อืม อืม
แถลงข่าวอีกทีหนึ่งก็ได้
อืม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 
ถึงรายละเอียดเพราะว่าน่าจะมีคนอยากทราบไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยไม่ให้เกิดขึ้นกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม พี่ฟ้ารู้สึกไงบ้างขนาดเป็นคนมีชื่อเสียงก็ยังโดน
หนูเค
เออยังไง
ยโดนโทรมาเป็นตำรวจเลยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า ใช่คุณอิงฟ้าไหมคะบอกว่า
เอ้า
เรามีเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย กับคดีฉ้อโกงฟอกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวเราเนี่ยก็เลยแว็บแรกเลยก็คือต้องตั้งสติก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยถามเขาว่าชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สน.ไหนก็ถามประมาณ3รอบจนเขาก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เออ อืม อ่าอ่า อ่า อ่า
แต่ว่า3รอบนี่คือตอบไม่ตรงกัน ก็เลยตัดสินใจตอนแรกว่าจะตัดสายแต่ว่าเคยมีประสบการณ์กับการที่พอตัดแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่โทรมาเรื่อยๆโทรมาเรื่อยๆซึ่งก็เลยให้พี่ซันคุยว่าให้พี่ซัน
อ่า อ่า อืม
<laughs> คุย
ทำไม
พี่ซันก็บอกว่าคุณพี่อะไรเงี้ยก็ตามภาษาเขาอะไรเงี้ยก็บอกว่าอุ้ยเสียงคุณพี่หล่อเนอะอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบแอบหัวเราะแล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาหัวเราะอะไรเงี้ยก็เลยเอ้า
เอา เอามามอยเอามามอย เออ อ่า เออ
ทำไมหัวเราะหนูไม่โอเคนะพี่หัวเราะทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดคำหยาบแล้วก็ตัดสายไปหลังจากนั้นก็ไม่โทรมาอีกเลย
เออ อืม อืมแสดงว่าพี่ฟ้าก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังคนธรรมดาทุกคนมีสิทธิ์โดนได้หมด
ใช่ หนูว่ามันอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆบางคนตื่นตระหนกหรือบางทีถ้าเรา ไม่ต้องมันต้องใจเย็นๆจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนว่าจริงๆหลักการทำงานของตำรวจเนี่ยเวลาที่เขาถ้าหากว่าเรากระทำความผิดจริงๆแล้วเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆเนี่ยอย่างมากคือโทรเพื่อที่จะมาเรียกเราไปสอบถามที่สถานีจะไม่มีการสอบถามข้อมูลเชิงลึกหรืออะไรอย่างเงี้ยผ่านทางออนไลน์แน่นอนอยากให้ทุกคนรับทราบตรงนี้ไว้แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่สบายใจจริงๆก็สามารถที่จะสอบถามเขาก็ได้ว่าโทรมาจากสถานีไหนแล้วเราค่อยเช็คกับสถานีนั้นๆว่าเรามีเหตุเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันปราบปรามไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันแล้วมันตามตัวยากมากๆเลยมันเกิดขึ้นเยอะมากๆด้วยในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระวังกันเหมือนเมื่อไม่นานนี้ประมาณ3
อ่ะ
ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งมีเพื่อนที่โพสต์ว่าเข้าไปกดลิงก์อะไรไม่รู้ที่เหมือนส่งเข้ามาในข้อความ ไม่รู้ตัวกดไปก็โดนดึงเงินไป200,000 บาท
โอ้โห
ใช่ใช่
เพิ่งเกิดเมื่อกี้เอง
ใช่ มันเยอะมากจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนคือด่านแรกก็ต้องระวังจากตัวเราเองก่อนเลย
มันทำให้ฟ้าต้องระวังตัวไหมเพราะคนรอบข้างเพื่อนเราน้องที่สนิทก็โดนไปติดติดกันอย่างเงี้ย
หลังๆมาหนูแทบจะไม่รับเบอร์แปลกเลยใช่
เออ
หนูจะไม่รับเบอร์แปลกเลยคิดว่าถ้าติดต่องานก็คือให้ผ่านทางเบอร์ของทางกองไปเลยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มที่จะไม่รับเพราะว่าบางทีการพูดคุยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆอาจจะ ดึงเสียงเราไป
ไปดัดแปลงตัดต่อ
ดัดแปลงหรือไปอะไรอย่างนี้ก็อันตรายตอนนี้อันตรายรอบด้านนะคะ
อย่างแสดงว่าหลังจากนี้ไปเดี๋ยวพี่ณวัฒน์กับชาล็อตก็อาจจะมาอธิบายเพราะหลายคนก็จะตีความไปก่อนที่จะได้ดูเหตุผลสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้
ใช่ ก็ ต้องรอดูอาจจะด้วยความที่น้องยัง
ตื่นตระหนก
ตื่นตระหนกด้วยใช่เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ณตรงนั้นมันเป็นยังไงด้วย
โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
พี่ฟ้าคอนเสิร์ต
ค่ะ
ขออนุญาต